ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของกำนันนก กล้องวงจรปิดเอ่ยหรือว่าการเตรียมการอะไรเอ่ยเนี่ย
ค่ะพี่กรณ์
คุณผู้ชมตามข่าวนี้มาโดยตลอดทั้งสัปดาห์ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะหลายคนบอกว่าติดตาม
อืม
PPTV ทุกช่วงข่าวเลยเรามีทั้งการวิเคราะห์มีการเจาะลึกจากผู้รู้ต่างๆด้วยรวมทั้งนักข่าวก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอย่างน้องธัญรัตน์ไปตามบิ๊กโจ๊กมาตลอด
เพิ่งกลับมาเมื่อคืนค่ะใช่
เห็นบอกว่าเรื่องราวที่หลายคนสงสัยแน่ละเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เรื่องของการที่ว่าตกลงมันมีการเตรียมการหรือเปล่า
ค่ะพี่กรณ์
ที่จะมีการยิงสารวัตรแบงค์ค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะตำรวจเนี่ยชุดคลี่คลายคดีมีการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดหลายคนลุ้นกันจริงๆเมื่อวันพฤหัสบดีมีการแถลงรอบหนึ่งแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่เปิดแต่ว่าประชาชนสงสัยว่าจริงๆแล้วสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์เนี่ยมีคนช่วยจริงไหม
ค่ะ ค่ะ
และมีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมาสักประมาณ 4 ทุ่มนะคะมีการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดใช้วิธีการแคปภาพเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น
อ๋อ
จุดประสงค์หลักของการเปิดตำรวจบอกว่า1คืออยากจะให้เห็นว่ามีตำรวจท่านไหนที่ให้การช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมรวมทั้งหมด7นายที่สำคัญคืออยากจะให้เห็นนะคะว่าภาพในงานเนี่ยมันมีลูกน้องของกำนันนกที่มีการตะเตรียมปืน
ค่ะ โอ้ค่ะเตรียมอาวุธเข้าไปค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลต่อคดีว่าจากฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามันจะเป็นฆ่าโดยไตร่ตรองอันนี้โทษต่างกันเยอะค่ะ
ค่ะ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าภาพที่ได้มาตกลงว่าเราไม่ได้ดูภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ
ไม่ได้ดูพี่กรณ์ค่ะ
เป็นภาพนิ่งเหรอคะ
ค่ะแล้วก็เป็นแค่บางช่วงบางมุม ขณะเดียวกันมีกล้องอีก2ตัวคุณผู้ชมที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันหายไปได้ยังไงตอนแรกมีข่าวบอกว่าโอ้มีคนไปถอดปลั๊กหรือเปล่า
ค่ะ ใช่
มีคนไปทำอะไรทำลายหลักฐานหรือเปล่าสรุปพอไปตรวจสอบจริงๆคือมันมีการปิดสวิตช์เมื่อสักประมาณ 10 โมงเช้าของวันนั้น
คือก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์หลายชั่วโมงอยู่
ใช่ในช่วงระหว่างที่เขามีการตะเตรียมนะคะว่าจะจัดงานการมีการตั้งโต๊ะจีนกำนันนกเป็นคนไปเดินปิดสวิตช์แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่า
อ๋อ
เหตุผลอะไรที่เขาปิดสวิตช์เดี๋ยวขึ้นภาพให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เมื่อคืนที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบ.ตร.หรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีการแถลงหลังจากที่กู้ไฟล์มาได้เป็นภาพจากกล้อง2ตัวนะคะที่ก่อนหน้านี้บอกว่าหายไปแต่ว่าท้ายที่สุดก็สามารถกู้มาได้ค่ะในวันเกิดเหตุเนี่ยที่มีการยิงสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์ทำให้ทราบนะคะว่าใครช่วยผู้กระทำผิดบ้างเช่นขับรถนำนะคะขับรถตามแล้วก็ใครที่เป็นคนคุ้มกันกำนันนกให้ออกจากบ้านค่ะพร้อมกับรู้ตัวคนที่พาสารวัตรสิวเนี่ยไปโรงพยาบาลด้วยค่ะโดยจากการไล่เลียงเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพอันนี้เป็นภาพช่วงแรกที่มีการเปิดภาพแรกเลยนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าตำรวจที่ช่วยกลายเป็นว่ามีแต่ตำรวจชั้นประทวนพี่กรณ์
จ่าสิบตรี จ่าสิบตำรวจ
จ่าสิบตำรวจ 4 นายเนี่ยเป็นจ่าสิบตำรวจ2เป็นดาบตำรวจ2ที่พยายามจะช่วยแล้วก็มีพันตำรวจตรีศิวกรที่เป็นผู้บาดเจ็บถูกช่วยมาคนแรกอย่างที่เห็นเลือดไหลเป็นทางเลยพี่กรณ์
ขออภัยค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มีอีกท่านหนึ่งพันตำรวจตรีณรงค์ต้องน่าชื่นชมมากเพราะว่าท่านเข้าไปช่วยถึง2ครั้ง ไปครั้งแรกอันนี้คือภาพที่ช่วยของสารวัตรสิวออกมาจากนั้นมีพันตำรวจโทวสินที่ถูกยิงตรงแขนเนี่ยท่านวิ่งออกมาแล้วก็มาล้ม
ค่ะ
พันตำรวจตรีณรงค์วิ่งกลับไปอีกไปเอาเพื่อนขึ้นรถกระบะนะคะจากนั้นก็พากันไปโรงพยาบาลซึ่งทั้งสองคนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตื่นตกใจกันมากแล้วก็ทุกคนก็พยายามจะช่วยแล้ว
ค่ะไปช่วย ค่ะ
กลายเป็นว่ามันมีแค่นี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตำรวจเกือบ20คนบอกฉันก็ช่วยผมก็ช่วย
ถ้านับจริงๆแล้วจากที่เล่าเมื่อสักครู่มีอยู่ประมาณ7คนเท่านั้นที่ช่วย
7 คน 7 คนเลยค่ะใช่แต่ว่า
ไม่ถึง 20คน
ไม่ถึงแต่ว่ามันอาจจะมีอีกท่านหนึ่งคือผู้กำกับเบิ้มที่เมื่อคืนหลายคนถามเฮ้ยผู้กำกับเบิ้มไปไหนได้ช่วยหรือเปล่าปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาน้องเพิ่งตรวจสอบนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้กำกับของชุดคลี่คลายคดีผู้กำกับ1พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยท่านบอกว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยนั่งอยู่บนรถกระบะแต่ว่าเนื่องจากภาพเนี่ยมันอธิบายได้เพียงบางส่วนมันเป็นข้อเท็จจริงที่แถลงจากภาพ ถ้าไปดูที่ปลายทางจะเห็นว่าที่โรงพยาบาลผู้กำกับเบิ้มเนี่ยท่านเดินลงมาจากรถกระบะ
ก็คือเป็นรถกระบะที่ไปส่งผู้บาดเจ็บนั่นแหละแล้วผู้กำกับเบิ้มก็จะเห็นภาพอยู่ที่โรงพยาบาลว่ามีความกังวลมากเดินวนไปวนมา
ใช่ก็ เดินวนใช่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะท่านเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือภาพที่ไล่เรียงกันมาแล้วก็ในเชิงลึกเนี่ยจริงๆภาพมีอีก13ตัวค่ะพี่กรณ์แล้วก็เห็นเหตุการณ์หมดเลยว่าใครทำอะไรในงานบ้างที่สำคัญคือเห็นพฤติกรรมได้ยินเสียงด้วยที่หลายคนอยากรู้กัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูมูลเหตุจูงใจนะคะเขาบอกว่าหลังจากที่สอบสวนทั้งหมดก็มี3เรื่องใหญ่เรื่องแรกคือการขอตำแหน่งให้ลูกน้องก็คือจ่าอาร์ตขอแล้วไม่ได้ อันนี้ก็ทำให้เสียหน้า
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นมาครั้งแรกเลยที่บอกว่าขอย้ายจ่าอาร์ตแล้วไม่ได้ก็เลยเป็นประเด็นในการยิงแต่หลายคนก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวแน่นอน
ปมสังหาร ใช่ ใช่ ใช่ค่ะซึ่งถ้าหลายคนจำได้จ่าอาร์ตเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ PPTV ไว้นะคะตั้งแต่ครั้งแรกเลยเปิดใจเขาก็ยอมรับว่ามีการคุยกันในงานจริงๆ
ค่ะ
เขาจะย้ายจากรถทางหลวงที่เป็นรถวิทยุที่เป็นรถยนต์เนี่ยไปรถจักรยานยนต์
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่2ก็คือเรื่องที่หมักหมมกันมาอันนี้น่าจะเป็นปมใหญ่เลยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่ามันเป็นประเด็นที่สารวัตรสิวเนี่ยไปกวดขันไปจับเรื่องของรถบรรทุกแบกน้ำหนักเพราะว่ากำนันนกเขามีธุรกิจในการก่อสร้าง
ค่ะ
พอไปจับเขาก็ทำให้ต้นทุนเขาสูงขึ้น โกรธเคืองกันอยู่แล้วเรื่องของสวยสติกเกอร์ต่างๆที่ไปกวดขัน
คือพูดง่ายๆตอนแรกน่ะในพื้นที่มันมีสวยมีการจ่ายสวยกันดังนั้นจะบรรทุกน้ำหนักเกินอย่างไรไม่เป็นไร
อืม อืม
รถบรรทุกกำนันนกสามารถที่จะไปไปมามาได้โดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มไม่ได้โดนกวดขันเพิ่มแต่พอมีการจับกุมหรือว่ามีการย้ายตำรวจที่เกี่ยวกับเรื่องของสวยสติกเกอร์ออกไปรายใหม่เข้ามาดูแลเนี่ยมันกวดขันกันมากขึ้นเขาเลยเสียผลประโยชน์
อืม แล้วที่สำคัญคือสารวัตรสิวเพิ่งมาเดือนกุมภา
ค่ะ
แล้วก็เป็นการไปที่บ้านกำนันนกครั้งแรกเพราะว่าผู้กำกับเบิ้มซึ่งเป็นรุ่นพี่เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ไปก่อนน้องพาไปทำความรู้จักกันทีนี้อีกประเด็นที่หลายคนพูดกันก็คือเรื่องของการดวลเหล้าในงานน้องก็ถามเมื่อคืนถามท่านบิ๊กโจ๊กว่ามีไหมท่านก็บอกว่ามียอมรับว่ามีการดวลเหล้ามีการดวล
ค่ะ มีไหม ค่ะ
on the rock คือการดื่มเหล้าเพียวๆกันแต่ว่าเชื่อว่าอันนี้เป็นประเด็นรองประเด็นหลักจะอยู่ที่2เรื่องของความขัดแย้งที่ เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของสารวัตรสิวค่ะ
อืม คือมันสะสมมาก่อนหน้าที่จะมีงานเลี้ยงด้วยซ้ำคือถ้าเอาประเด็นของการดวลเหล้าเข้าไปด้วยหลายคนจะสงสัยว่ามันมีเรื่องความเมา การที่มันควบคุมอารมณ์ไม่ได้จากเรื่องของการดื่มสุราหรือเปล่าอ๋อ
ใช่ค่ะแต่อีกมุมนึงก็อาจจะเป็นแรงกระตุ้น
อ่ะ
ไปฟังเสียงบิ๊กโจ๊กบางช่วงค่ะ
ค่ะ
ผมตั้งวิฐานว่าก็คงจะมีคนเตือนกำนันว่าเอ้ยไอการจัดงานเนี่ยนะไอ้กล้องเนี่ยมันต้องไม่ให้เห็น ว่ามีใครมานั่งบ้าง กำนันก็เลยไปกดสวิตช์ปิด นะครับตั้งแต่เวลา 10:16 นะครับ นะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้กล้องเนี่ยถึงไม่มีการจับภาพ ตั้งแต่ 10:16 นะครับ นะแต่ว่าถ้าท่านเห็นในเหตุการณ์เนี่ยนะครับนะผมจะพูดให้ฟังว่า เหตุการณ์ในการยิงเนี่ยนะ คือ ในการเข้ามาในงานเนี่ยนะครับนะก็คงไม่มีใครนึกว่า จะมีเหตุรุนแรงขนาดนี้นะแต่ว่าผมก็อธิบายต่อว่าเมื่อเข้ามาในงานแล้วเมื่อมีการโต้เถียง นะก็เริ่มมีการเคลียร์คนออกไป นะกำนันก็เริ่มมีการไปคุยกับไอ้หน่อง นะครับนะแล้วจากนั้นก็นำมาสู่การยิง โดยวันนี้นะครับเรามีพยานหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนว่ากำนันเป็นผู้สั่งยิง
ทีนี้หลายคนกังวลใจกันนะคะเรื่องของภาพนาทียิงที่มันหายไปเพราะว่า
ค่ะ อา
กล้องบริเวณนั้นเนี่ย2ตัวอย่างน้อยๆนะคะที่สาดไปแล้วเห็นโต๊ะกินเลี้ยงเนี่ยถูกปิดสวิตช์ไปตั้งแต่
10 โมง
10:30 น.เนี่ยมันจะมีผลต่อคดีไหมปรากฏว่าพลตำรวจสุรเชษฐ์ยืนยันนะคะว่าไม่มีผล
อือฮึ
รวมถึงเรื่องของการไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยยืนยันว่ามีการไตร่ตรองอย่างที่เราเห็นภาพว่าคนในงานพกปืนกันตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุยิงกัน
อืมแต่ว่า
มีการลำเลียงมาด้วย
คือที่บอกว่าพกปืนกันเนี่ยตำรวจก็พกปืนถูกไหม
พกทั้งคู่
ลูกน้องกำนันนกก็พกปืนใช่ไหมอ๋อแต่ทำไมตำรวจถึงบอกว่าไม่พกปืน
ใช่ อันนี้คือให้การขัดแย้งหลายอย่างนี่อย่างที่เห็นว่า
อืม เนี่ยตำรวจ
คนนี้เป็นตำรวจแต่ว่าเป็นลูกน้องกำนันนกไปก่อนในขณะเดียวกันแล้วก็เป็นคนที่พากำนันนกเนี่ยหลบหนีก็จะเห็นว่าที่เอวเหน็บปืนไว้ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
นี่คนนี้ก็เป็นตำรวจอีกนายนะคะร้อยตำรวจโทนิมิตคนนี้เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ขี่คุ้มกันตามประกบกำนันนกออกไป
อา อ๋อ
เป็นสารวัตรจราจรของสภ.เมืองนครปฐมเนี่ยอย่างที่เห็นว่าทั้งสองฝ่ายทุกคนมีปืนหมดเลยแต่จุดสังเกตคืออยากจะให้สังเกตว่าปืนของฝ่ายกำนันนกเนี่ยอย่างที่เห็นถูกเอามาก่อนเกิดเหตุครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เท่ากับว่าอันเนี้ยมันจะสะท้อนว่ามันมีการตระเตรียมการกันก็จะไปเข้าโทษการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ค่ะ
ซึ่งโทษสูงสุดมันอยู่ที่การประหารชีวิตค่ะ
ค่ะอืม
เดี๋ยวเรายังตามกันต่อค่ะคดีนี้เพราะว่าคนสนใจมากๆ
ใช่จะว่าไปถึงแม้ว่าจะแถลงตอน4ทุ่มเมื่อคืนทุกคนก็
โอ้โห
บางคนหลับไปแล้วนะตื่นมา
YouTube แตกไปก่อน
ตื่นมาฟังมาดูอยากรู้อยากเห็นภาพจริงๆแต่ในที่สุดแล้วตำรวจก็เปิดเผยเฉพาะภาพนิ่ง
ค่ะ
ที่ไม่ได้เป็นภาพเคลื่อนไหวหลายคนบอกว่าอยากได้ยินเสียงด้วยซ้ำ ก็ไม่ได้ยิน
เขาบอกว่ามันมี2เรื่องคือมันเป็นพยานหลักฐานสำคัญในชั้นศาลเดี๋ยวไปสู้กันอีกอันนึงก็คือเป็นคำสั่งของผบ.ตร.ที่อยากจะให้เก็บหลักฐาน
ค่ะ
ส่วนสำคัญเอาไว้ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะโทษนะคะอย่างที่บอกว่าสูงสุดคือประหารชีวิต นะแล้วก็มันมีถึงแม้ว่าจะไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดสำคัญ2ตัวที่มันโดนปิดสวิตช์ไปโดยกำนันนกเป็นคนปิดเองตั้งแต่
ค่ะ
10 โมงเช้าเชื่อว่ามีการตระเตรียมก่อนที่จะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาหลายๆอย่างหลายๆภาพคุณผู้ชม ถึงไม่ครบแต่มันต่อจิ๊กซอว์ได้
ใช่ค่ะ
มันต่อจิ๊กซอว์ได้จนมันสามารถทำให้ตำรวจเนี่ยอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยสามารถที่จะทำงานต่อได้นะคะ
จริงๆเมื่อคืนบิ๊กโจ๊กพูดถึงเรื่องการหัวประมูลด้วยนะคะเพราะว่าเพิ่งจะไปที่สตง.มาแล้วก็เดี๋ยวจะต้องตามประเด็นนี้แหละต่อยาวๆเลย
ใช่
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย